สวัสดีตอนเย็นค่ะพี่ๆ สวัสดีสำหรับวันนี้วันที่ 17 นะคะ เดือน 7 ควันหลงจาก ตลาดเขียวเมื่อวานนะคะ แจ็คลงคลิป ไม่หมดค่ะ ยังขาดอยู่ร้านหนึ่งก็คือร้านที่ 5 นะคะพี่ๆ ก็เลย เดี๋ยวทำให้พี่ๆชมอีกดีกว่าสักร้านหนึ่งนะคะ ร้านเนี้ยก็ ลายของผ้านะคะ ก็อย่างเงี้ย อย่างลายอันเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นลายเปาบุญจิ้นหรือเปล่า ใกล้ๆร้านเปาบุญจิ้นนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านใหญ่พอสมควรค่ะ ร้านใหญ่นะคะ แล้วก็ จะมีลายผ้าซึ่งเป็นลายที่แปลกจากร้านอื่น ก็มีเหมือนกันนะคะพี่ๆ แล้วก็ แจ็คก็อยากจะให้พี่ๆ ชมไปเรื่อยๆอะนะคะ ชม ลายเผื่อว่าจะมีลายที่พี่ๆถูกใจบ้างอะนะคะ แต่สำหรับ พิเศษของร้านนี้อยู่หน่อยหนึ่งก็คือว่าจะ พบว่าร้านนี้เขามีไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ซึ่งทอเป็น2ตะกอแต่ทอเป็นลายตารางสี่เหลี่ยมอะนะคะ เขาเรียกว่าเป็นสโรงสเรยก็คือเป็นสโรงผู้หญิงอะสำหรับผู้หญิงอะค่ะ แต่ว่าก็คือเป็นผ้าถุงไหมอะค่ะ แต่ว่า ทอเป็นแบบ ไหมบ้านพุ่งยืนเก่าเก็บอะนะคะ ซึ่งมีอยู่ประมาณ5ผืนทั้งโฮลด้วยอะค่ะ ซึ่ง2ตะกอนี่ ทำไมเนื้อหนามากเลยคะ เนื้อหนาแล้วก็กว้าง 1 คูณ 2 เมตรเลยอะนะคะพี่ๆ แล้วก็เนี่ยที่กำลังโชว์อยู่เนี่ยก็เป็นขนาด4ผืนนะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ คือขนาด4เมตรค่ะพี่ๆ ขอโทษค่ะ ขนาด4เมตร แล้วก็จะมีผืนที่เป็นลายสีเหลืองๆสีทองเนี่ยค่ะ ที่มีหน้านางนะคะ สีนี้สีเอ้ยผืนนี้4เมตรนะคะพี่ๆ คือก็มีหน้านางซ้อนกันอยู่3ไม่ใช่ค่ะ2หน้านางนะคะ ลายก็สวยนะคะพี่ๆ ส่วนนอกนั้นจะเป็นแบบผ้า4เมตรค่ะพี่ๆ ที่อยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ สีชมพูสีเม็ดมะขามอะไรพวกนี้ค่ะ คือร้านนี้เขาก็มีเป็นร้านที่ใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็มีผ้าที่เป็น6ตะกอหน้านางชายครุยอะค่ะ ซึ่งเป็นสี งาช้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีสวยๆหลายผืนเหมือนกันนะคะพี่ๆ อยากให้ชมดูนะคะ พี่ๆชมดูไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาลองชมไอ้ตัวผ้าที่ว่าไหมบ้านพุ่งยืนอะนะคะ ซึ่งแกก็ขายราคาก็ไม่แพงด้วยอะนะคะ แล้วนี่เป็นสีครามค่ะ สีครามสวยนะคะ สวยมากเลยสีครามอะค่ะ ก็ชมดูไปก่อนนะพี่ๆเนาะ แล้วก็สนใจผืนไหนก็ลองแอดไลน์แล้วก็ทักแจ็คมาได้เลยตามเบอร์นี้นะคะ พี่ๆจ๋า นะคะ เดี๋ยวพอถึงผืนที่เป็นสรงเสรยนะคะ ที่จะบอกไว้ก่อนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันดู เดี๋ยวเรามาชมอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ พี่ๆผ้าสบายนะคะ ที่จะกำลังจับเนี่ยสีแดงๆอะค่ะ แล้วก็มีสีเป็นเหลืองๆอะ ตัวนี้เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ พี่ๆจ๋า ไหมบ้านแท้พุ่งยืนเลยอะค่ะ สนใจไหมคะพี่ๆ ผืนนี้ด้วยค่ะ สีเหลืองๆเนี่ยค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ พี่ๆส่วนผืนสีเขียวเนี่ยค่ะ แล้วก็มีโฮลอยู่ประมาณ4ผืนน่ะนะคะ พี่ๆ คือตัวนี้เป็นไหมบ้านแท้ค่ะ ไหมบ้านแท้พุ่งยืนเลย แล้วก็เป็นไหมเก่าเก็บอะนะคะ แล้วก็โฮลอะจะเป็นผ้าที่หนาด้วยนะคะ พี่ๆ ไหมบ้านพุ่งยืนน่ะ ตามที่แจ็คคุยไว้ก่อนหน้านี้อะนะคะ พี่ๆ เป็นลายเขียวใบตอง เป็นสีเขียวใบตองจ้ะ สีเขียวนี้อะนะคะ ผ้าเก่าเก็บค่ะ แล้วก็ทอแบบฟืมแบบไม้ไผ่อะนะคะ โฮลก็เหมือนกันนะคะ โฮล 1 2 3 4 ชิ้นเนี่ยค่ะ 1 2 3 4 ชิ้นเนี่ยค่ะ 4-5 ชิ้นเนี่ยค่ะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนเลยค่ะ แล้วก็เนื้อหนาด้วยค่ะ พี่ๆ มีเจียด้วย อยากได้เป็นโฮลไหมบ้านพุ่งยืนต้องร้านนี้นะคะ พี่ๆ แจกว่าสวยนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าสบายนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนเหมือนกันค่ะ พี่ๆ ลายถูกใจไหมคะ ค่ะ แล้วก็มาชมลายที่เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเป็นสรงสเรยอันนี้เป็น ผ้าคลุมไหล่ค่ะ ลายก้นหอย ค่ะ สองผืนนี้เป็นลายก้นหอยนะคะ นี่ค่ะ ที่แจ็คบอกว่าสรงสเรยใช่ไหมคะ ส่วนสีเขียวเนี่ยค่ะ ทอสองตะกอนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนหมดเลยค่ะ หนา หน้ากว้างด้วยค่ะพี่ๆ เนี่ยผืนสีแดงก็เหมือนกันนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนเหมือนกันค่ะ แจ็คว่าน่าสนเลยนะคะพี่ๆ อยากได้ไหมคะ หนาด้วยนะคะ จริงๆแจ็คจับผ้าออกมาหนาจริงๆ แจ็คก็พยายามยกให้พี่ๆดูว่าสีจริงๆมันคือขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือสีจริงค่ะ เขียวขนาดนี้นะคะ สีเขียวอันนี้จะมี2ผืนค่ะ แล้วก็นี่สีแดงค่ะพี่แล้วมีเจียค่ะ มีออกส้มๆนิดนึงค่ะ นี่เป็นอัมพรมค่ะ ไม่ใช่ ขอโทษทีจ้า อันลุยซีมค่ะ อันลุยซีม พี่ๆ ไหมบ้านพุ่งยืนเหมือนกันค่ะ คุณแม่เอามาขาย พี่เจ้าของร้านเขาบอกนะคะ คุณแม่ฝากเอามาขายผ้าเก่าเก็บจ้า แล้วผืนที่คุณป้ากำลังจับนี้นะคะ ก็จะเป็น4เมตร ค่ะ คือเป็นผ้าไหมขนาด4เมตรอะค่ะ ลายก็สวยดีเหมือนกันนะคะ ก็ยังไม่ค่อยเจอ ร้านอื่นก็ยังไม่เจอนะคะ ส่วนที่มีแบบสีทองๆอะนะคะ ก็จะพิเศษหน่อย4เมตร แล้วก็มี หน้านางค่ะ 2ชั้นค่ะ นี่ค่ะที่คุณป้าจับให้ดูค่ะ สวยนะคะพี่ๆค่ะ แต่ราคายังไม่ได้ถามค่ะ <laughs> ถ้าพี่ๆสนใจก็ จะถามให้ค่ะ จะถามคุณป้าให้ค่ะว่าราคาเป็นยังไง แล้วก็รายละเอียดของผ้าเป็นยังไงอะค่ะ